สวัสดีค่ะ ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้พุทธศักราช 2567 ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และเป็นปีที่ทุกความปรารถนาของทุกท่านเป็นจริงทุกคนนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภักดิ์ ดำรงอ่องตระกูล รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสาสน์บริหารธุรกิจกาญจนบุรี ขอพระเจ้าประทานพรความสดชื่น รอยยิ้ม พลังใจ ความสว่างไสวแห่งปัญญา แด่ทุกท่านตลอดปีใหม่ที่จะมาถึง Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้ทุกคนนะคะ และขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนค่ะ
ครับผมปีใหม่ไทยปีนี้นะครับขอให้คนไทยทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมหวังและสมปรารถนาด้วยครับขอบคุณครับ
สุขสันต์วันคริสต์มาส ไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไร ขอให้ซานตาคลอสมอบให้คุณทุกอย่างนะคะ
สวัสดีค่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญครับ คิดถึงสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นปีที่ทุกความฝันและความปรารถนาของทุกคนจะเป็นจริง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ปี 2567 ที่จะมาถึง ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ มีความสุข สมหวังคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีความสุขมากๆ กับปีใหม่ที่จะมาถึงค่ะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่แล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีครับ